ส่วนข่าวนี้ก็ไม่ปล่อยให้ลือกันไปไกลนะคะเพราะว่าแม่หมูพิมพ์ผกาออกมาเคลียร์เองเลยค่ะหลังจากหลายคนสงสัยว่าสรุปแล้วแม่หมูนายณภัทรหรือว่าใบเฟิร์นเนี่ยใครอันฟอลใครกันแน่ค่ะ เป็นประเด็นดราม่ากันหลายวันแล้วนะคะสำหรับกรณีของแม่หมูพิมพ์ผกาที่ unfollow IG ของลูกชายสุดที่รักนายณภัทรใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วก็เฟิร์นซึ่งเป็นผู้จัดการของใบเฟิร์นรวมถึงเพื่อนคนอื่นๆในแก๊งด้วยค่ะอีกทั้งวันนี้ก็ยังมีภาพออกมาอีกว่าใบเฟิร์นเนี่ย unfollow แม่หมูไปแล้วหรือเปล่าล่าสุดไม่ต้องเดากันแล้วนะคะเมื่อแม่หมูออกโรงโพสต์ไอจีเคลียร์เองเลยค่ะบอกว่าไปกันใหญ่แล้วใครจะอันฟอลใครแล้วไงไม่มีลูกคนไหน unfollow แม่ทั้งนั้นแม่บล็อกเองบล็อกเพื่อนลูกทีมงานลูกทุกคนบล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วเพราะว่ายังไม่อยากเห็นเห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งเดี๋ยวจะปิด IG ตัวเองไปเลยจะได้จบๆค่ะรวมถึงฝากไปบอกนักข่าวที่ทำข่าวด้วยว่าเชิญไปทำข่าวบ้านอื่นกันก่อนค่ะ